มาเล่าถึงผลจากการที่เราให้เขามาซ่อมแอร์นะ ก็คือว่า ก็ไม่ได้เย็นขึ้นเลย เอ่อทั้งทั้งที่ว่าเป็นบริษัทใหญ่นะ ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง รู้สึกว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะ ก็คือว่าอันนี้เราก็ต้องมาเปิดแอร์แอร์เก่านะ อืม ซึ่งแอร์เก่าเราก็เย็นกว่านะ ก็ เปิดมานี่คือ มีแต่ลมอะ เราเราจ่ายไป สองพัน นะ ตอนแรกเราจ่ายไปก่อนนะ พันสอง นี่ราคาสมาชิกนะ แล้วเขาคิดว่าเขาบอกว่ารวมค่าล้างด้วย ปรากฏพอมาถึงก็ไม่ได้ล้าง เมื่อกี้เราก็โทรไป complain บริษัทเขาแล้วนะ อืม แล้วก็ เอ่อ แล้ว แล้วก็คือไม่ได้ล้าง แล้วแถมยังพอมาถึงเนี่ยก็มาเก็บเพิ่มอีกแปดร้อย เขาบอกว่าเป็นค่าน้ำยาแอร์ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเติมน้ำยาแอร์ให้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเย็นเลยอะ มันมีแต่ลม มันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนก่อนหน้าที่มัน ที่มันยังไม่ได้ซ่อมอะ โอ้โห คือช่างก่อนหน้ายังซ่อมแล้วมันยังรู้สึกเย็นบ้างนะ เย็น เย็นเป็นอาทิตย์ เย็น เย็นเป็น เป็นเดือน อันนี้คือไม่มีความเย็นเลย แล้วเก็บเงินเพิ่มอีก ตั้ง โอ้โห สองพันอะ แล้วก็โอ้โหแบบ เราความรู้สึกเหมือนมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเลยอะ คือเหมือนกับว่า แล้วเราก็ แล้วเขาก็บอกว่ามันต้องแจ้งเขาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เขาถึงจะมาดูให้ พอดีเราเลยแล้วไง เราก็ไม่ได้แจ้งหรอก อืม คือวันแรกๆมันก็เย็น แต่ว่ามันเย็นน้อยมาก เราก็ เราก็มองในแง่ดีว่า เอ้ย เออ อาจจะเป็นเพราะอากาศข้างนอกมันร้อนมั้ง แต่ปรากฏว่า คือ มันนานๆไปแล้วมันเริ่มแบบเย็นน้อยลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย โอ้ และอีกอย่างหนึ่งเราก็คิดใน คิดว่า คือ เราควรจะต้องเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้วแหละ แล้วก็คงไม่ซ่อมแล้ว ไม่อะไรละ มันยุ่งยากมาก มันจุกจิก เนี่ยแหละคือผลจากการที่ว่าตัดสินใจพลาดนิดเดียวอะ แบบคืออาจจะความโลภอะ อยากได้ของถูกๆ อยากได้ของแล้วเห็นมันสวยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า โอ้โห ภายในนี่มันคือ มันไอ้นี่มากเลยอะ อืม มัน ปัญหามันจุกจิกมากเลย ซ่อมหลายรอบแล้วก็ยังเสียเงินอีก บานปลายมาก โอ้โห นี่คือผลจากการที่ว่า เราไปซื้อของมือสองที่เราดูไม่เป็นอะ ดูไม่เป็นแล้วก็ ซ่อมไม่เป็นด้วย อืม ถึงแม้ว่าจะซ่อมเป็นเนี่ย เราก็คงแบบ โอ้โห เจอสภาพอย่างเงี้ย เรียกว่าสภาพที่มัน ใช้ไม่ได้เลยอะ สภาพเน่าเลยนะ ปะเปิดนู่นนี่นั่นแบบ โอ้โห มัน นี่ใช้ไม่กี่เดือนนะ ไม่ถึงเดือน ไม่กี่เดือนเองอะ พังละ แล้วคือที่เราซ่อมเนี่ยเพราะเราเสียดายไง เราเสียดายเพราะว่า เรายังมีความหวังว่ามันจะกลับมาใช้ได้นะ อืมเพราะว่าเราก็เสียดายเงินที่เราเสียไปนะอืมก็มันก็ก็เกือบหมื่นอะถึงแม้จะเป็นมือสองแต่เราก็ซื้อไปเกือบหมื่นนะนะ อ่ารวมค่าติดตั้งรวมอะไรแล้วแบบโอ้โห คือเป็นผู้หญิงด้วยก็ไม่รู้เรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งคือญาติเขาก็แนะนำมา คือด้วยความที่แบบไปเชื่อญาติด้วยนะ เราก็รู้สึกแต่เขาก็ไม่ได้มา คือ เขาก็หวังดีแหละเขาก็คงไม่รู้เรื่องด้วยแหละเพียงแต่ว่าเราก็ไม่น่าแบบบางทีอะถ้ามันเป็น ตังเงินของตัวเองที่จะต้องจ่ายไปอะบางทีต้องคิดให้รอบคอบอะ ตอนแรกเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะซื้อใหม่ เราตั้งใจอยู่แล้ว อืมแต่ปรากฏญาติคนเนี้ย เขาเอามาให้เป็น มันเป็นแต่แบบว่า เอ่อรูปมันก็สวยอะแล้วแบรนด์ที่เราชอบเออภายนอกเขาทำสวยเลยแบบโหเหมือนใหม่เลยนะ แล้วเราก็คิดว่าแล้วราคามันถูกมากอะ เอามาถูกของใหม่เยอะมากเลยนะ เราแบบด้วยความที่มันเราเคยเราเคยซื้อของที่มันถูกมากๆเลยนะ อ่าถูกเกินเกินความน่าจะเป็นอะ มันมีปัญหาแทบทุกครั้งเลย น้อยที่จะแบบว่า ของที่ว่ามันถูกเกินความน่าจะเป็นมันจะดีอ่ะมันน้อยมากเลยนะ เออแล้วเราลืมนึกถึงข้อนี้ไปยังไงพอกิเลสความโลภมันไอ้นี่ไปประกอบกับญาติก็มาพูดแบบเฮ้ยจะซื้อของใหม่ทำไมซื้อของนี่แหละกันอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยมันถูกกว่ากันตั้งเยอะเราก็เลยเออซื้อซื้อไปเหอะติดติดไปซึ่งมันไม่ใช่แบบแอร์เนี่ยมันติดแล้วมันยุ่งยากมากเพราะว่ามันถอดอะไรค่ามันจะมีค่า ถอนติดตั้งมันจะมีค่าติดตั้งอะไรมันไม่ได้เหมือนทีวีตู้เย็นนะที่แค่มาวางแล้วก็จบจบกันไปนะหรือว่าแค่ถอดออกแล้วก็เออเอาไป วางทิ้งๆก็จบไปนะไม่ใช่นะอันนี้มันต้องมีค่าถอดออกอีกนะคือมาติดตั้งเสร็จแล้วมันต้องมีค่าถอดออกแล้วเวลาเขามาซ่อมนี่ทีก็ยุ่งยากนะคือแบบโอ้โหมัน มันยุ่งยากมากอ่ะ อันนี้เราก็เปิดแอร์เก่าเครื่องเก่ายังเย็นกว่าอีกขนาดซื้อมาหลายปีแล้วนะแล้วก็ไม่ค่อยได้เติมน้ำยาแอร์แทบไม่เติมน้ำยาแอร์ก็ยังมีความรู้สึกเย็นอยู่อ่ะเพราะว่าเราซื้อมาเป็นมือหนึ่งไงอืมสองทั้งสองเครื่องแหละ คือมันก็ยังดีที่เราตัดสินใจไม่ทิ้งเครื่องเก่าไปนะ เราเคยคิดเราก็ไม่ทิ้งเพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวเครื่องนี้มันมีปัญหาเครื่องใหม่อ่ะ มีปัญหาเราก็จะได้ใช้แอร์เครื่องเก่าเนาะแล้วมันก็ดันมาเป็นตอนหน้าร้อนด้วยนะอืม คือ แต่เราก็ แล้วเป็นตอนที่เราบอกว่าบางทีเราก็อ่าตังออกไปแล้วแล้วเราก็อ่าใช้นู่นนี่นั่นจนตังหมดไปแล้วนะเออ สำรองเราก็มีไม่เยอะแล้วนะตังสำรองอ่ะเราก็เลยต้องมารอแบบเฮ้ยไปถึงปลายเดือนอีก เออรอให้ตังมันออกก่อนแล้วถึงค่อยมาติดแอร์อย่างเงี้ยซึ่งมันมันก็มาเสียตอนที่แบบว่าเฮ้ยบางทีมันก็ไม่ได้มีตังสำรองเยอะแยะมากมายอะไรเราก็ต้องสำรองไว้ทำอย่างอื่นนะนะเออ เราก็เลยแต่เราคิดว่าเราคงจะต้องติดแอร์ใหม่แล้วแหละเพราะว่าเราไปดูแล้วมันลมมันมีแต่ลมมันไม่มีไอเย็นเลย แต่คือ คือญาติเราเขาก็เรียกช่างเดิมมาทำให้แหละเขาจะมาดูให้เราคิดในใจว่าดูอ่ะมันก็เย็นได้ไม่นานหรอกเย็นแป๊บเดียว แต่ที่น่าแบบว่าน่ารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ามากเลยก็คือว่า ช่างที่มาซ่อมอ่ะ เมื่อเร็วๆนี้ที่เป็นบริษัทใหญ่อ่ะเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยแล้วเราเสียไปสองพันเนี่ยเป็นที่อะไรที่แบบคือตอนแรกเราเราคิดในใจว่า ช่างเนี้ยที่เนี่ยมันเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงแต่เราก็ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นที่ไหนนะ คือที่แบบซ่อมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยที่มันแล้วก็เข้าไปในแอปเขานะโทรเข้าไปอย่างเงี้ยมันเป็น บริษัทเกี่ยวกับรับซ่อมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีพวก อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย แล้วเราคิดว่ามันเราคิดว่าเราเขามีชื่อเสียงอะเราก็คิดว่าเขาจะทำให้ได้ไง อย่างน้อยก็ทำให้แบบว่ามันใช้ไปได้อีกยืดระยะอีกสักพักหนึ่งปรากฏ ทำไปวันเดียวอะ ไม่มีความเย็นเลยอะเราก็คิดในใจโหเติมน้ำยาแอร์แบบไหนอะ มันไม่มีความเย็นเลยสักนิดอะอย่างช่างก่อนหน้าที่เราไปซื้อแอร์เขาอะเขายังมีเติมน้ำยาแอร์มาซ่อมให้มันก็ยังเย็นไปสักพักหนึ่งอะนะอันนี้คือไม่มีความเย็นเลย โอ้โหเราก็เลยโอ้โหเสียไปสองพันโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยอะ เหมือนกับว่าโอ้โหอะไร ไม่รู้เขาน้ำยาแอร์เขาเติมให้หรือเปล่าอะ เออไม่รู้อะเราก็ยังคิดว่าให้เติมให้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็ต้องมีความเย็นบ้างนะอันนี้ไม่มีความเย็นเลยมีแต่ลมอะไรเงี้ย คือเนี่ยด้วยความที่มันเป็นผู้หญิงอะนะแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแอร์หรอกแล้ว แล้วเราก็มา เหมือนเหมือนเชื่อญาติเราอะ คือเขาก็ไม่ได้เขาก็หวังดีแหละแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยไง เออบางทีเราก็ มันต้องชั่งใจอะแล้วถ้าตัดสินใจอะไรไปแล้วสมมติเราตัดสินใจว่าจะซื้อของใหม่เราก็ควรจะต้องซื้อของใหม่อะคือมันต้องหนักแน่นนะนะ คือถ้าเราไม่หนักแน่นแล้วเราไป เชื่อคนเอ่อเชื่อคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยอะอืม เขาก็อาจจะมาโดนเหมือนเราอีกทีอะเออแบบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะ แล้วเราก็ไปเชื่อเขาอะ เออแล้วเราก็แบบไปแบบมองเห็นภาพลักษณ์แล้วมันสวยอะทั้งทั้งที่เราไม่รู้ลึกเกี่ยวกับสินค้าชิ้นนั้นเลยนะว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรซื้ออะถ้าเราไม่แน่ใจนะ โอ้โหแล้วเงินก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเกือบหมื่นอย่างเงี้ย นี่เราก็ต้องแบบว่าต้องมาเสียเงินซื้อใหม่ละมีหลายครั้งที่เราซื้อของ อ่ามือสองมาแล้วเราดูไม่เป็นซื้อมาแล้วเสียเราก็ต้องทิ้งไปแล้วเราก็ต้องมาซื้อใหม่ซื้อของใหม่เลยอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้นานเลยครั้งนี้คงต้องซื้อใหม่อ่ะอืม โอ้โหแบบเนี่ยด้วยความที่แบบอยากจะประหยัดเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วถึงเวลาโอ้โหจุกจิกมากเลยแล้วมันทำให้เครียดด้วยนะมันไม่ใช่แค่เสียเงินอย่างเดียวมันทำให้เครียดแบบโอ้โหแบบ แล้วของในห้องเราก็เยอะเวลาเขามาทำทีเราก็ต้องมาจัดขนของไปไว้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบมันยุ่งยากมากอ่ะ คือมันไม่ได้เสียเงินแล้วจบๆกันไปนะนี่มันคือบางทีเพิ่มเงินอีกสักนิดน่ะแล้วเสีย ซื้อของที่มันดีๆเลยจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังเพราะตอนที่มันมาซ่อมอ่ะบางทีรวมๆกันมันจะเยอะกว่าที่เราจะไปซื้อใหม่อีกนะ อืมแล้วปัญหามันจุกจิกมันมันเครียดด้วยไงที่สำคัญมันมันมันทำให้เราเครียดด้วยอะไรเงี้ยมัน ก็อันนี้ก็คือเป็นบทเรียนนะละ ว่า ทีหลังเราจะซื้อของเนี่ยเราคงซื้อต้องซื้อมือหนึ่งละซื้อของใหม่ถึงแม้จะเป็นแบรนด์รองลงมา เราก็จะซื้อมือหนึ่งละ โดยเฉพาะพวกแอร์ตู้เย็นทีวีอะ นอกจากที่เป็นเอ่อเป็นช่างที่เขาดูเป็นแล้วเขาต้องการจะประหยัดงบแล้วเขาก็ซ่อมถึงเวลาเขาก็ซ่อมเป็นเขาไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมแพงๆอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปเรียกใครมาซ่อมอะไรเงี้ยเขาก็ซ่อมได้เองเงี้ย แล้วเขาดูเป็นอย่างแช่ที่มาทำให้เราตอนนั้นเขาบอกเขาดูเป็นอ่าเพราะว่าถ้าเขาไปซื้อเนี่ยเขาก็ดูเป็นไงนั่นน่ะเขาก็จะซื้อของมือสองเพื่อประหยัดอ่ะเขาก็เพื่อประหยัดงบอันนั้นเขาก็น่าจะซื้อได้แหละแต่ของเราคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยถึงเวลาก็แบบ แล้วบางทีก็ไม่แบบว่า คนแบบ บางทีเขาก็ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราอะเนาะใช่ป่ะเขามาซ่อมด้วยความหวังดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำด้วยความแบบ หวังดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเราคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายหรือเปล่าจ่ายไปแล้วจะคุ้มไหมบางทีจ่ายไปแล้วมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายอะ แล้วก็เสียไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออแล้วเนี่ยด้วยความที่ความไม่รู้หนึ่งความไม่รู้ละสองความโลภ ความโลภอยากได้ของถูกสามเห็นรูปลักษณ์ที่มันสวยนี่แหละคือสิ่งที่แล้วสี่ก็คือไม่หนักแน่นที่จะทำตามที่ความตั้งใจของตัวเองตั้งแต่แรกที่จะซื้อของมือหนึ่ง นี่แหละคือผลจากการที่ เนี่ย ไม่ไม่ยับยั้งชั่งใจไม่รอบคอบเนี่ย แล้วพอกระทำอะไรไปปุ๊บโดยที่ไม่ได้รอบคอบผลก็ตามมาก็คือต้องมานั่งแก้ไขปัญหาจุกจิกอะไรมากมายเนี่ยนะ อืมอันนี้ทีหลังก็ต้องอันนี้ก็คือเป็นบทเรียนเลยนะครั้งสำคัญเลยอืม